Sino Cooking Club ทำได้อร่อยแน่นอน
สวัสดีค่ะ มาดามตวงค่ะหนึ่งในอาหารยอดนิยมของคนทั่วโลกปฏิเสธไม่ได้เลยว่าคือพาสต้า มาดามตวงมาพูดถึงพาสต้าที่เป็นรูปทรงแรกของโลกที่เรียกว่าลาซานญ่า และวันนี้ที่เอามาฝากจะปรับให้เข้ากับความชอบของคนไทยเป็นลาซานญ่าไก่ และเพิ่มคุณค่าด้วยผักโขมค่ะ เริ่มต้นจากการที่จะทำซอสโบโลเนสค่ะ เราใส่น้ำมันมะกอกลงไปเล็กน้อยค่ะ ส่วนของเนื้อไก่ที่ใช้วันนี้จะเป็น อกไก่ ลงไปผัดกับน้ำมันมะกอกก่อน ค่ะหลังจากที่เนื้อไก่สุกประมาณสัก 80-90% ค่ะ เราจะใส่หอมใหญ่กับกระเทียมค่ะ แล้วก็เมื่อหอมใหญ่เนี่ยเริ่มสลดค่ะ เราก็จะใส่ตัว tomato paste หรือว่าซอสมะเขือเทศเข้มข้นค่ะ จะช่วยให้รสชาติของซอสโบโลเนสของเราเนี่ยมีรสชาติที่เข้มมากขึ้น ช่วยเพิ่มสีให้ซอสโบโลเนสของเราอีกค่ะ และตอนนี้ค่ะเราก็จะใช้ซอสอาราเบต้าเราใช้หมดขวดเลย ซอสอาราเบต้าเนี่ยค่ะจะเป็นซอสที่ใช้กับพาสต้าจะเป็นหนึ่งซอสที่เรียกว่ายอดนิยมของชาวอิตาเลียนเลย ที่ใช้ซอสสำเร็จรูปเนี่ยสะดวกแล้วก็ประหยัดเวลามากๆค่ะ ปรุงรสด้วยเกลือและพริกไทยค่ะ ผักขมที่ใช้ในวันนี้จะเป็นผักขมแช่แข็งที่ผ่านกระบวนการลวกแล้วก็แช่แข็งไว้แล้วค่ะ และใครอยากใช้ผักสดนะคะ สามารถใช้ผักโขมไทยหรือว่าผักปวยเล้งก็ได้ค่ะ แต่มีอีกอย่างหนึ่งก็คือ baby spinach ค่ะ ตรงนั้นเหมาะสำหรับการทำสลัดมากกว่าค่ะ การทำหน้าผักโขมนะคะไม่ยากเลยค่ะ เพียงแค่ใส่น้ำมันมะกอกลงผัดในกระทะ ใส่กระเทียมลงผัด พอให้หอมดีค่ะ จากนั้นก็ใส่ผักโขมที่ละลายน้ำแข็งแล้วลงผัดค่ะ แล้วก็ปรุงรสด้วยพริกไทยแล้วก็เกลือ พอผัดให้นุ่มแล้วก็แห้งลงแค่นี้ละค่ะ แล้วก็พักเอาไว้ค่ะ เหลือขั้นตอนของเบชาเมลค่ะ เราเอาเนยใส่ลงหม้อค่ะ แล้วก็ทิ้งให้เนยละลาย เราใส่แป้งสาลีลงผัดค่ะ และเมื่อแป้งสาลีผัดกับเนยพอสุกนะคะ เราจะใส่ส่วนของนม เราจะคนแบบนี้ ให้ส่วนผสมของแป้งกับเนยแล้วก็นมเข้ากัน เมื่อข้นดี เราก็เติมส่วนของนมลงไปได้อีกค่ะ เราจะเติมส่วนของวิปปิ้งครีมลงเพื่อเพิ่มความหอมมันมากขึ้นค่ะ ใส่ลูกจันทร์ป่นลงไปเล็กน้อยค่ะ แล้วก็ปรุงรสค่ะด้วยเกลือและพริกไทยค่ะ ตอนนี้นะคะถึงขั้นตอนการประกอบลาซานญ่าค่ะ แผ่นลาซานญ่าที่มาดามตวงเลือกใช้ในวันนี้ค่ะ ก็จะเป็นแผ่นลาซานญ่าที่มีส่วนผสมของไข่ค่ะ ดูง่ายนิดเดียว ถ้าสูตรที่มีไข่ก็จะเห็นรูปไข่อยู่อย่างนี้ค่ะ และอันนี้ก็คือแบบไม่มีไข่ค่ะ เราก็จะเอาซอสขาวค่ะ ลงทาให้ทั่วพื้นของถาดอบก่อน เพราะว่าในส่วนของแป้งลาซานญ่าของแอคเนซี่เนี่ยจุดดีก็คือเราไม่ต้องต้มมาก่อนนะคะ สามารถที่จะเปิดกล่องแล้วก็ใช้แผ่นแป้งแห้งๆในการอบไปได้เลย เรียกว่าสะดวกแล้วก็ประหยัดเวลามากๆค่ะ เราก็วางลงไป หลังจากที่ตัวซอสลงไปแล้วนะคะ หลังจากนั้นค่ะ ถ้าลาซานญ่าทำแล้วให้อร่อยจริง จะต้องมีส่วนของ ซอสเนี่ยปกคลุมทั่วๆแผ่นเขานะคะ ตรงนี้สำคัญมากจริงๆค่ะ ซอสขาวเสร็จแล้ว เราจะใส่ส่วนของผักโขม เราจะแบ่งผักโขมออกเป็น2ส่วน เกลี่ยให้ตัวผักโขมค่ะ เขากระจายทั่วๆ แล้วก็เสมอกัน ผักโขมแล้ว แล้วก็ต้องชีส วันนี้เลือกใช้ตัวมอสซาเรลล่าชีสค่ะ เช่นเดียวกันอย่าลืมนะคะว่าตัวซอสเนี่ยเราจะต้องปกคลุมส่วนของแป้งให้มิดๆเลย ไม่งั้นเนี่ยแป้งเขาก็จะแข็งไม่นุ่ม และชั้นสุดท้ายค่ะ เราจะปิดทับด้วยแผ่นแป้งค่ะ เราจะโรยทับด้วยชีสมอสซาเรลล่าแล้วก็ขูดพาร์เมซานลงเพิ่มความหอมอีกเล็กน้อยค่ะ เตาอบพร้อมที่อุณหภูมิ 180 องศาเซลเซียสค่ะ เราจะเอาลาซานญ่าของเราเข้าอบเป็นเวลา 25 นาทีค่ะ ตอนนี้นะคะลาซานญ่าของเราก็อบเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เวลาจะรับประทานเราจะทิ้งให้เขาหายร้อนนิดนึงค่ะ แล้วก็หั่นเป็นชิ้นๆค่ะ แล้วก็จัดเสิร์ฟได้เลยค่ะ อร่อยค่ะ เข้าไปกด subscribe ใน Sino Cooking Club นะคะ แล้วก็ติดตามได้อีกหลากหลายเมนูค่ะ รับรองทำได้อร่อยแน่นอนค่ะ